ဆိုင်ဖွင့်လို့ရရင်
กินข้าวพี่ ไอปอกินข้าวมาเลยมากินชมกันเลย
เออจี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 
ကိုသူပဲကြားလာတချမ်းမဲဝင်ပါ
นี่แหละซา
ဒီပြင်ဟိုဘက်လမ်းတယ်ပါအဲအဲရပြီ
ปอโคปอโคเป็นปีปอทู โกเตเวททำเองคู
ทำไมแบบสาลายเรียคู
เออ
ทำไมแบบเรียคูสาลาย
สาระเอกไทยกะคู
ရွက်လေးခဏတော့တအားရှာလေဟိုတွေ့ရ
อ่าจะตาโจสอนทางหินยีงาติตาไซตาเช่า อ่า
ตั้งเส้นเนาะ
มาปูมา เข้ามาสิ มาปีกินข้าวเข้ามา ไปเข้าไป นั่งไงนั่งไงแม่งนั่งไง นั่งไงนั่งไงนั่งไงวางวางเขาเลยไป อ๋ออ๋ออ๋อ
บ้านดีได้ว่ากูรู้นะ
อายะไปยะกาวไว้ไป กินข้าวกับตะกาย
ရှိသွားလား
都要了，那要了。ดูไปกันเนี่ยไปกัน
ติปอกเมื่อยาวติปอกเมื่อยาวค่ะ ปึ้ง บุเก๋นะ
အရင်အောင်ခန့်တာ
啊，这边本
ကောင်းမလား
ကောင်းတယ်
ကောင်းလားဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့โอเค
โอเค
လာလေလာ
လာလေလာလေ
လာလေလာလေ ติปอกเฮเนี่ย <laughs> เปลี่ยนเท่าไหร่
လောလောဆယ်ဆယ်
ปีปอทั่วสังเกตเปลี่ยนลงมาปีเดียวปีปีละ โอเค စောင့်နေတယ်
啾啾对了，啾啾。
เอออายะค่ะ
这边来，有些嘛弄的。
ก็อันนี้คือทางไปบ้านหนองนะคะ เอ่อ ถนนหนทางค่อนข้างลำบากมากนะคะ ก็มีภาพมาให้ดูเนาะ เนื่องจากว่าคลิปวิดีโออะน้องชายของนี้มาเล่นคอมพิวเตอร์แล้วคิดว่าใช้เสร็จแล้วก็เลยแบบเผลอลบทิ้งไปแบบกู้ไม่ได้เลยเสียดายมากนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพนิ่งเนาะเอามาให้ดู เอ่อ คณะของเราก็มีล้มมอเตอร์ไซค์ล้มกันหลายคนเหมือนกันเพราะทางแบบยากลำบากมาก แต่ทุกคนยิ้มสู้ค่ะ ทุกคนยิ้มสู้นะคะ แล้วก็เราก็มีกับข้าวเตรียมมาจากที่บ้านเนาะ ก็มากินกลางป่ากลางถนนกันนะคะ ไม่ว่าหนทางจะลำบากขนาดไหนก็เหมือนที่นี้บอกทุกคนยิ้มสู้นะคะ และเราก็ได้มาถึงบ้านหนองแล้วนะคะ เป็นหมู่บ้านของชาวแอ่นค่ะ หนุ่มๆชาวแอ่นก็จะมาต้อนรับ อันนี้คือหนุ่มโสดนะ ผมยาวแล้วก็มัดตรงนี้จะเป็นหนุ่มโสดนะคะ ดร.พี่มาลาวันกับน้องๆพยาบาลก็รักษาคนป่วยคนไข้เนาะ มารอคิวกันรักษาฟรีนะคะ แล้วก็จะมีดร.พี่ไซไซนะคะถอนฟันเนาะ อุดฟันให้นะคะ แล้วก็มีน้องพยาบาลช่วยด้วย บางคนก็ถึงกับต้องเย็บเลยก็มีนะคะ ก็ดร.พี่สายๆก็คอยกำกับนะคะ กลุ่ม Green Mountain เนี่ยค่ะ จะเป็นกลุ่มอาสาสมัครที่หมอบุคลากรทางแพทย์ แล้วก็น้องๆพยาบาลช่วยกันตั้งขึ้นมาเนาะ แล้วก็จะมีคนใจศีลใจบุญนะเนาะ ฝากมาทำเงินซื้ออาหาร ข้าวสารอาหารแห้งมาแจกจ่ายเด็กๆนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ให้ขนมเด็กๆเนาะ ก่อนที่จะให้ขนมนะคะ ก็ให้กินยาถ่ายพยาธิกันก่อนนะคะ ก็มีทั้งมีความสุขทั้งคนให้แล้วก็คนที่ได้รับเนาะ ก็กลุ่มอาสาสมัคร Green Mountain นะคะ ไปรักษาให้ถึงบนดอยฟรีแล้วเนาะ แต่ถ้าคนไหนที่จำเป็นจะต้อง admit เข้าโรงพยาบาล ประธานพี่มาลาวันเนี่ยก็จะให้เงินสำหรับเป็นค่าใช้จ่ายเดินทางเข้าไปในเวียง ไปหาบ้านพี่แกเสร็จแล้วแกก็จะพาเข้าโรงพยาบาล ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ก็กลุ่มอาสาสมัคร Green Mountain ก็จะออกให้หมดเลย เวลานี้กลับมาเชียงตุงทีไรแล้วนี่มีโอกาสนี้ก็จะขึ้นไปบนดอยกับกลุ่มอาสาสมัคร Green Mountain ตลอดเลย เพราะว่าเขาไม่ได้ทำแค่หมู่บ้านใกล้ๆรอบๆเหมือนที่หลายๆกลุ่มอาสาสมัครไปเนาะ เขาไปที่ hard to reach area ก็คือเป็นหมู่บ้านที่ไปถึงยากอะ แล้วเป็นหมู่บ้านที่ห้ามนักท่องเที่ยวไปด้วยอะค่ะ นี่ไปขึ้นดอยกับกลุ่มนี้แล้วนี่สัมผัสได้ถึงจิตใจผู้ให้จริงๆของกลุ่มนี้ เขาทำโดยที่ไม่ได้สร้างภาพ เขาให้โดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรเลย แล้วใครสนับสนุนค่าใช้จ่ายให้กับกลุ่มอาสาสมัคร Green Mountain ล่ะ ก็ประชาชนเราเนี่ยแหละค่ะช่วยเหลือกันเนาะก็อาจจะเป็นวันเกิดก็ทำบุญ สามหมื่น จัด สี่หมื่น จัดประมาณห้าร้อยบาท พัน บาทอย่างเงี้ยค่ะ
ติพัดติพัดก็อยู่แดะกูขอทุบยอ สิ้นแล้วไหมเนาะ
ရလာ
อ่ะเขาพัดแหละ ตีตีพัดก็อยู่แดะ พี่มาสมาตอนนอนเนี่ยตุ้งกูไปแม่ เย้ ตะไลอะโก ขนาดเลยขนาดเลย ปีปีเราเอาอาเชงไอ้กำเกย อาเชงเนี่ยตายามาพี่
တတောင်စစ်တိုးရောဒီမှာ
พี่เขาใน เอส ซี ยังเนาะ <laughs> ก็ในใน เอส ซี ยัง โอเค ไปโลเล่ <laughs> ก็ย้อนหน้า
โอ้ good good good
<laughs> good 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 อันอันนี้นะเขา เป็นจื้อ เพิ่นเนาะ เล่งหมูเล่งไก่ เข้ากันไรเนาะ เข้ากันได้นะ เออเข้ากันไรเนาะ <laughs> แม่เท้า
เข้ากัน
ยูลีเนาะ
เอออยู่เลีย
มาสู่จังให้ <laughs> ก้มมาก้มมา
你来摸哎，
หาข้าวกาข้าวกาวันแอนมา
关键啊，
ตินทาดวันน้องเออ
哦，怎么样？
เออแกเฮ็ดอาลัว
哦。
เออ ปีจี้ว่ะ
မညင်းမညင်းဟုတ်ကိုငါမစီဒီတို့ကိုကိုနွားနေတယ်
ก็ย้อนหน้าอ่ะตีเน่มา <laughs> ค่ะตอนนี้ตั้งปงมาชิวแต่ยังปงมาชิว ก้า
อยากมาหนอคนตก
เออก้าขามาจังรถจ้อยปาน
อ๋อ อ๋อตีช่วยปันออกเอาอันนั้นเจ้าเมือง
อ๋อจังมันอยู่อ๋อโอเค
အဲ့ဆင်းရမှာ
เมาใส่
อันนี้อันนี้ปวดอันนี้ที่ปวดอ่ะ
เออ อ๋อค่ะ
นี่ไปตาไปทาสูตาดีเลย เอาคุณไปทำไกลเอาเลย
<laughs> เออ อ๋อ เออเนาะ เสียงยำละไอ
အဲ့ဆင်း အဲ့နေကြီး
โอเค
အကုန်လုံးစမအော်ပေးလိုက်ကျွန်တော်တို့
ติดแค่ติดแค่
เฮ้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  ตอน
ต่อกงบี
呀，该摆是不是不的？哦，是啦。哦，
กำเขาถึงมาจอยสู่ก้นเขาไม่นำเออไปกำนะไปกำคือสังเกตลงเมื่อตั้งคือเสียเขาลงเมื่อตั้งกำเสียบนเขาถึงมาจอยหน้ากำกำไปกำ
เออตัวละขา
来哟，
ปีจ้ายิ้มขอไหว้สู่กำลุงยิ้มขอไหว้สู่กำสังเกตมันไรเนาะเออ
ခဏနော်ခဏနေ
กำมาส่งขึ้นหน้า เออเออ
โอ้แขนแขนใหญ่มาร้องเนาะ
อ้าว เย้ เออเออใจอะ เดินทางปลอดภัย
အဲပူကျန်းနေ
เออเออเออ
ပြီး ရောပဲ
ยากละ สิยามาละ
ทำพลิกก็อยู่ เลยเอาแล้วมันนี่ ตัวตีตัวเนี่ยเฮ้ยเนี่ย
อืม ขนาดนี้
နော်ယူယူ
อ๋อ
အချက်
เออเออ ฮัลโหล <laughs> เอา